สวัสดีตอนค่ำเราสามารถสร้างสิ่งที่คล้ายกับ OASIS Game จาก Ready Player One ได้หรือไม่ ด้วยเทคโนโลยีที่เรามีในปัจจุบัน นั่นคือคำถามที่ซักเคอร์เบิร์กตั้งขึ้น และตอนนี้เขามีการอัปเดตที่จะนำเสนอ และตอนนี้พูดอย่างจริงจัง ฉันชอบ Ready Player One มาก ทั้งหนังสือและภาพยนตร์ ทั้งสองเรื่องสนุกเพราะเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันอย่างมาก และถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเมื่อเออร์เนสต์ ไพลเขียนหนังสือในปี สองพันสิบเอ็ด สิ่งที่เขากำลังอธิบายจริงๆ คือเกม blockchain โดยไม่รู้ตัว ในระหว่างภาพยนตร์เราสามารถเห็นวิดีโอเกมเสมือนจริงที่ชื่อว่า OASIS ซึ่งผู้คนเล่นเพื่อหลบหนีจากชีวิตจริงที่เจ็บปวดเกินไป เนื่องจากความวุ่นวายและความขาดแคลนที่โลกกำลังเผชิญอยู่ ฮอลิเดย์คือผู้สร้างเกมนี้ที่เสียชีวิตไปแล้ว และเขาได้ซ่อนไขพาดไว้ภายในเกม ซึ่งจะมอบการควบคุมทั้งหมดเกี่ยวกับวิดีโอเกม และรางวัลเงินสดให้กับผู้ที่สามารถค้นพบมันได้ นอกจากผู้เล่นบางคนแล้ว ยังมีบริษัทชื่อว่า ไอ โอ อี ที่ตั้งใจจะเข้าควบคุมเกม โดยการส่งพนักงานจำนวนมากไปค้นหาไข่นี้ สิ่งที่ดึงดูดความสนใจเรามากที่สุดภาพยนตร์เรื่องนี้คือทำไมผู้คนถึงเดินไปตามถนน โดยสวมหมวกกันน็อกเสมือนจริง โดยไม่ชนกับอะไรเลย แต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าฮอลิเดย์จะเสียชีวิตไปแล้ว ฉันคิดว่าบริษัทที่เป็นเจ้าของเกม จะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามแค่เพียงได้รับรางวัลภายในเกมแล้ว สามารถถือครองเกมนั้นได้เอง หมายความว่าบริษัทนั้นจะมีโปรแกรมเมอร์ผู้ถือหุ้น ผู้บริหารและอื่น ๆ ที่บริษัททั่วไปมีอยู่ และถ้าเป็นเช่นนั้น มันก็จะง่ายเพียงแค่แตะที่โค้ดเพื่อป้องกัน ไม่ให้ใครสามารถหาฟองไข่ของ Holiday ได้ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าปัญหาฟองไข่ แต่แน่นอนว่าทั้งหมดนี้จะไร้สาระถ้าไม่ใช่เกม blockchain เพราะในเกมประเภทนี้คุณไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการได้ เนื่องจากโค้ดจะอยู่ใน blockchain และจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่สามารถแฮกได้ป้องกันน้ำและกันไฟได้ แต่สิ่งนี้เป็นความจริงหรือ ไม่ สำหรับฉันการทำเกมที่คล้ายกับ Ready Player One ซึ่งมีโลกที่ไม่ได้ถูกควบคุม โดยบริษัทแต่เป็นโลกที่มีเซิร์ฟเวอร์กระจายและไม่มีใครมีการควบคุมจริง ๆ เป็นความคิดที่ฉันชอบมาก และถ้าฉันสามารถเชื่อมต่อโดยตรงกับสมองและเล่นได้ฉันก็จะทำ แต่นั่นมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว เราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความเป็นมนุษย์ เรากำลังลืมโลกจริงไปแล้ว อะไรคือสิ่งที่สำคัญ อย่างตรงไปตรงมาฉันคิดว่าคุณประเมินโลกจริงสูงเกินไป ตอนนี้มันเป็นไปได้ไหมที่จะสร้างเกมที่แท้จริงแบบกระจายศูนย์ มาดูกันเถอะ มีเกม blockchain หลายร้อยเกมดังนั้น ฉันจะมุ่งเน้นไปที่ สาม เกมหลัก ซึ่งได้แก่ Sandbox, Axie Infinity และ Decentraland สำหรับฉันมี สี่ จุดในการกระจายอำนาจ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการอยู่ใน blockchain ที่กระจายอำนาจ สอง คือต้องมีการบริหารจัดการ ชุมชนเอง จะต้องตัดสินใจว่าโครงการจะไปในทิศทางไหนลงคะแนนเสียงได้ จากนั้นให้ผู้ใช้เป็นผู้สร้างเนื้อหา สี่ ให้เกมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่กระจายอำนาจ จุดนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉัน เป็นเหตุผลที่ฉันทำวิดีโอนี้เพราะมันดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ และอย่างน้อยฉันก็ไม่รู้จักเกม blockchain เลยแม้แต่เกมเดียว ในหลายร้อยหรือหลายพันเกมที่มีอยู่ ซึ่งมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ มากที่สุดแล้ว Decentraland Decentraland ก็เข้าใกล้บ้างเล็กน้อย จะพูดถึงทีหลังแต่ก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบเช่นกัน เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึง Axie Infinity มันเป็นเกมการ์ดที่มีตัวละครคล้ายกับโปเกมอน ซึ่งคนที่ยังไม่เคยเล่นมักจะวิจารณ์และบอกว่ามันเป็นเกมที่แย่มาก พวกเขาได้เปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง โดยการคัดลอกกลไกจากไซส์ไทอาโดยเฉพาะเกมนี้ยอดเยี่ยมมากแต่สุดยอดจริงๆ มันคือ Axie Infinity แบบกระจายศูนย์ หนึ่ง blockchain ของเขามีผู้ตรวจสอบน้อยมาก หรือไม่มีเลยจนกระทั่งเขาโดนแฮ็กเมื่อประมาณปีที่แล้ว และตอนนี้มีผู้ตรวจสอบเพิ่มขึ้นบ้าง แต่เอาล่ะ เรามาให้คะแนนส่วนนี้กันดีกว่าใช่ไหม ฉันให้คะแนน หก จาก สิบสอง การบริหารจัดการ ในทฤษฎี Axie มีโทเค็น เอ็กซ์ เอส สำหรับการบริหารจัดการนั่นคือผู้ใช้สามารถลงคะแนนเสียงในเรื่องต่างๆ และทั้งหมดนั้น ตอนนี้มันยังเป็นแค่สัญญาและไม่เคยมีการลงคะแนนอะไรเลยอย่างน้อยก็เท่าที่ฉันรู้ ดังนั้นคะแนนคือ ศูนย์ จาก สิบจุดสาม ผู้ใช้สร้างเนื้อหาหรือไม่ ไม่ ศูนย์ จาก สิบจุดสี่ เซิร์ฟเวอร์คำตัดสิน ไม่ ศูนย์ จาก สิบ ไปกันที่ The Sandbox นี่คือเกมที่ต้องการเลียนแบบ Roblox หรือ Minecraft แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้เลยตามหลักการ เกมนี้ใช้ blockchain Ethereum และ Polygon ดังนั้นให้คะแนน เก้า จาก สิบ การบริหารจัดการของมันก็เหมือนกับ Axie โดยทฤษฎีแล้วผู้เล่นสามารถลงคะแนนเสียงได้และพูดคุยกันแต่บริษัทเป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่าง กล่าวคือให้คะแนน ศูนย์ จาก สิบจุดสาม ผู้ใช้สร้างเนื้อหา ในกรณีนี้พวกเขาสามารถสร้างวัตถุโลกและเกมได้ กล่าวคือ เก้า ใน สิบจุดสี่ เซิร์ฟเวอร์แบบกระจายศูนย์ ก็ไม่ใช่ ศูนย์ ใน สิบ Decentraland blockchain ของเขาคือ Ethereum และ Polygon คะแนน เก้า จาก สิบจุดสอง การกำกับดูแล มีระบบการกำกับดูแล และผู้ใช้สามารถลงคะแนนเพื่อทำการตัดสินใจแม้ว่าจะมีข้อบกพร่องบางประการแต่ก็ถือว่าค่อนข้างดี มันเป็น เดโอ ใช่ไหม หมายถึงคะแนน แปด จาก สิบจุดสาม ผู้ใช้สร้างเนื้อหา ใช่ สวีทอสดีอันสร้างประสบการณ์ สถานที่ คาสิโน และสิ่งต่างๆของพวกเขาเอง แปด จาก สิบจุดสี่ เซิร์ฟเวอร์แบบกระจายศูนย์ เนื่องจากผู้เล่นสามารถตั้งเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเพื่อให้ในแปลงที่ผู้เล่นได้ซื้อสามารถมองเห็นกันได้ เช่น หมายความว่าระบบนี้ค่อนข้างมีข้อบกพร่องในความเห็นของฉัน แต่ก็ยังมีความกระจายอำนาจมากกว่าที่อื่นๆ ที่เป็นเพียงเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทที่สร้างมันขึ้นมาและก็จบกัน โดยสรุปแล้ว Decentraland จะเป็นแพลตฟอร์มที่กระจายอำนาจมากที่สุด แต่จะขาดสิ่งนั้นไปซึ่งก็คือการที่ใครก็ตามสามารถมีส่วนร่วมในการให้พลังการประมวลผล เพื่อสร้างเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ทั่วโลกและกระจายอำนาจอย่างแท้จริง มันยังมีข้อบกพร่องตรงที่ว่าในฐานะเกมแล้วมันไม่มีค่าอะไรเลย มันน่าเบื่ออย่างมาก และกราฟิกก็ไม่ค่อยน่าพอใจนัก ฉันชอบเทคโนโลยี blockchain มาก รู้สึกเสียดายกับการเก็งกำไร เกมที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นเป็นการจ่ายเงินเพื่อชนะที่นำไปสู่ความไร้สาระ แม้ว่าเราจะไม่ได้ประดิษฐ์แต่ blockchain ก็อิงจาก ดี เอ็น เอ คือการทำซ้ำข้อมูลในแต่ละเซลล์เพื่อรักษาข้อมูลนั้นไว้แม้ว่าส่วนหนึ่งจะหายไป มันเป็นการใช้พลังงานที่ไร้สาระ เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าแม้ว่าธรรมชาติจะทำงานได้ดีและรู้วิธีประหยัดอยู่บ้าง เทคโนโลยี blockchain สามารถนำเราไปสู่โลกที่ปราศจากการทุจริตบัญชีสาธารณะทุกคนเห็นได้การลงคะแนนเสียงที่โปร่งใส และสัญญาการซื้อขายที่ไม่มีคนกลาง ทั้งหมดนี้มีด้านลบเนื่องจากรัฐบาลอาจมีการควบคุมประชาชนในลักษณะที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่นเดียวกับเกิดขึ้นกับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางสกุลเงินดิจิทัลของรัฐ ที่นั่นเราจะมี Ready Player One ในชีวิตจริงสักวันหนึ่งอย่างน้อย ในส่วนที่เกี่ยวกับด้านดิสโทเปีย อะไรคือสิ่งที่ใกล้เคียงกับเกมที่กระจายศูนย์มากที่สุด ปัจจุบัน หลังจากการค้นคว้ามาอย่างมากสามารถกล่าวได้ว่าไม่มีเกมหรือเครือข่ายใดที่อนุญาตให้ทำเกมที่กระจายศูนย์ได้ บางโครงการได้แก่ชานยา โกเลม กาเทซี ไวพีเอส แต่ไม่มีโครงการใดที่เสนอสิ่งที่จำเป็นจริงๆ เพราะบางส่วนของพวกเขายังคงมีการรวมศูนย์อยู่เนื่องจากความล่าช้าเป็นปัญหาที่ร้ายแรงหรือเพราะพวกเขาเป็นเพียงส่วนเล็กๆของสิ่งที่จำเป็นจริงๆ แล้วจะต้องทำอย่างไร ก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ที่กระจายอยู่ ผู้เล่นจะมีส่วนร่วมด้วยทรัพยากรการคอมพิวเตอร์ของตนเอง โดยใช้เครือข่าย เช่น พี พี หรือที่คล้ายกัน การตรวจสอบ พี พี จะใช้กลไกการเห็นพ้องต้องกันกระจายศูนย์ทำให้โหนดสามารถตรวจสอบการกระทำของเกมแบบเรียลไทม์ไม่ให้เครือข่ายภาระเกินไป ข้อมูลใน blockchain วัตถุและเศรษฐกิจของเกมจะถูกเก็บไว้ใน blockchain ดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าไม่มีผู้เล่นหรือบริษัทใดสามารถจัดการกับมันได้ และจากนั้นการบริหารจัดการจะเป็นแบบชุมชน ชุมชนจะลงคะแนนเสียงในเรื่องสำคัญของเกม โดยใช้โทเค็นการบริหารจัดการ ปกติ ความท้าทายหลักคือการลดความล่าช้าสำหรับเรื่องนี้สามารถสร้างระบบการจูงใจอัตโนมัติสำหรับโหนดได้นั่นคือการจ่ายเงิน หรือโทเค็นหรืออะไรก็ตามให้กับโหนดที่มีความล่าช้าน้อยที่สุด แล้วเรามีฮาร์ดแวร์เป็นอย่างไร ก็มีแว่นตาเสมือนจริงแบบคลาสสิกอุปกรณ์สำหรับวิ่งบนพื้นผิวเสื้อกั๊กตัวติดตามถุงมือ และก็แค่นั้นแหละ คนเหล่านี้มีเครื่องจักรสำหรับผลิตกลิ่นด้วย ทั้งหมดนี้อาจมอบประสบการณ์ที่น่าทึ่งมาก และจริงๆ แล้วมียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ได้ลองมันแล้ว ผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ในคำอธิบายถ้าหากคุณสนใจ แต่ฉันเชื่อว่าจุดเปลี่ยนที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิต ในจักรวาลแบบนั้น ได้จริงๆ คือเมื่อเราสามารถเชื่อมต่อสมองเข้ากับเครื่องจักรโดยตรง มีภาพยนตร์และซีรีส์อย่าง Strange Day Black Mirror Altered Carbon ที่น่าสนใจ แสดงโลกที่สามารถสัมผัสชีวิตอื่นๆ ความทรงจำของคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งการอัปโหลดจิตสำนึกของเราไปยังคลาวด์เพื่อให้เป็นอมตะ เอาล่ะนั่นกำลังไปช้าลงและตอนนี้มีอุปกรณ์ที่สามารถอ่านคลื่นสมองได้แล้ว แม้ว่าจะยังค่อนข้างไม่แม่นยำ จากนั้นก็มีบริษัทอย่าง Neuralink ที่ถอดรหัสสิ่งที่สมองพูดเพื่อส่งไปยังเครื่องซีคอสเดียน การอ่านข้อมูลจากสมองอย่างแม่นยำจะใช้เวลาแม้ว่าฉันไม่คิดว่าจะนานอย่างที่เราคิด ฉันเชื่อว่าจะใช้เวลานานกว่าจะมาถึงคือกรณีตรงกันข้าม นั่นคือการสามารถฉีกความรู้สึกความทรงจำประสบการณ์เข้าสู่สมอง ฉันเชื่อว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริง และหากสามารถทำให้เกิดขึ้นในอนาคตจะเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากมาย เปิดประตูสู่เมทริกซ์ไม่เพียงแต่เท่านั้นแต่ยังเป็นเมทริกซ์ที่ถูกกำหนดโดยตนเอง และสมัครใจเพื่อเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุด คำถามที่แท้จริงในวิดีโอนี้คือทำไมภาพสต็อกถึงมักจะถูกถ่ายทำในสโลโมชัน